แจ้งข่าวด่วนข่าวจริงค่ะ เตรียมประกาศผลอีกแล้วนะคะ รอบนี้ถือว่าเป็นรอบที่ 2 ลุ้นอีกรอบว่าใครจะได้เงินบ้างนะคะ ครอบครัวละ 1,000 บาทจ่ายรอบแรกไปแล้วนะคะ เข้าเงินสดเข้าบัญชีไปแล้ว แล้วรอบที่ 2 ได้อีก 1,000 บาท รวมถึงถุงยังชีพอีก 1,000 บาท รวมแล้วจะได้รับอยู่ที่ 2,000 บาท เช็คสิทธิ์ 23 สิงหาคม 2564 หากไม่มีชื่อในวันที่ผ่านมา 23 สิงหาอาจเป็นคุณค่ะ ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะ ใครได้เงินบ้างครอบครัวละ 1,000 บาท และถุงยังชีพอีก 1,000 บาท รวมแล้วรับ 2,000 บาท ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพี่น้องประชาชนทุกท่านยังเป็นกระแสอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับมิสทีนลุ้นรับเงิน 2,000 บาทอีกรอบในวันที่ 23 สิงหาคม 2564 หากไม่มีชื่อในวันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมา อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะ หลังจากที่บริษัทเบเตอร์เวย์นะคะ ประเทศไทยหรือว่าผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์มิสทีนค่ะ และมูลนิธิดร.อมรเทพดีโรจน์วงศ์นะคะ ได้เปิดให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเนี่ยค่ะลงทะเบียนผ่าน www.mistinesucovid.com ในวันที่ 12-14 สิงหาคม 2564 ที่ผ่านมา เพื่อรับเงินสดโอนตรงเข้าบัญชี 1,000 บาท และก็กล่องสินค้ามิสทีนเพื่อดำรงชีพอีก 1,000 บาท รวมมูลค่า 2,000 บาทนะคะ จากวงเงินช่วยเหลือกว่า 10 ล้านบาท โดยได้มีการประกาศรายชื่อผู้โชคดีผู้ได้รับสิทธิ์ 2 ครั้ง ครั้งแรกคือประกาศไปแล้ววันที่ 19 สิงหาคม 2564 นะคะ ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปจำนวน 2,000 ทุนก่อนนะคะ แล้วก็ครั้งที่ 2 จะเป็นวันที่ 23 สิงหาคม 2564 เวลา 12 นาฬิกาเหมือนกันค่ะ เช่นกัน ซึ่งจะมีการประกาศอีก 3,000 ทุนนะคะ ขั้นตอนการตรวจสอบสิทธิ์เพียงแค่คุณผู้ชมที่ลงทะเบียนไปก่อนหน้านี้คือ 12-14 สิงหาคมนะคะ เข้าไปกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่าน แล้วก็จะขึ้นผลการตรวจสอบทันทีว่าท่านได้สิทธิ์หรือว่าไม่ได้สิทธิ์นะคะ ซึ่งเวลาประมาณ 15 นาฬิกาผู้สื่อข่าวก็รายงานตรวจสอบผล แล้วก็เช็คสิทธิ์ของประชาชนที่ลงทะเบียนพบว่ามีทั้งผู้ที่ได้รับการโอนเงินโดยจะขึ้นข้อความดังนี้ค่ะ ถ้าเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของการโอนเงินนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมมิสทีนก็จะบอกว่าสำหรับผู้ได้รับทุนมิสทีนสู้โควิดมูลค่า 2,000 บาท 1 หลังจากประกาศแล้วผู้ได้รับจะมีการมอบทุนมิสทีนสู้โควิดแล้วทางเครื่องสำอางมิสทีนและมูลนิธิดร.อมรเพชรดีโรจนวงศ์นะคะ ก็จะส่ง SMS ไปที่เบอร์ที่ท่านลงทะเบียนไว้เพื่อเป็นการยืนยันผลการพิจารณา 2 วิธีการมอบทุนนะคะ เครื่องสำอางมิสทีนและก็มูลนิธิดร.อัมพรดีโรจนวงศ์จะทำการมอบทุนโดย 1 นะคะ วิธีการโอนเงินเงื่อนไขการรับเงินแล้วก็ 1 ดำเนินโครงการโอนเงิน 1,000 บาทผ่านบัญชีธนาคารที่ท่านลงทะเบียนไว้นั่นเองค่ะส่วนผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะคะคุณผู้ชมก็ผิดหวังแล้วก็เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นแตกต่างกันไปแต่ส่วนใหญ่ก็ระบุว่าจะรอผลอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 23 สิงหาคม 2564 เนื่องจากว่าข้อความสำหรับผู้ที่ไม่ผ่านนะก็จะขึ้นว่า มีการพิจารณานะคะว่ากรุณาตรวจสอบรายชื่ออีกครั้งในวันที่ 23 สิงหาคม 2564 นะคะเอาละค่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะในส่วนของมิสทีนเป็นในส่วนของภาคเอกชนก็ออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั่วประเทศให้ลงทะเบียนผ่าน www มิสทีนสู้โควิดนะคะแล้วก็แจกทุนให้คนละ 2,000 นะคะเป็นในส่วนของเงินเข้าบัญชี 1,000 บาทแล้วก็ส่งเป็นในส่วนของถุงยังชีพอีก 1,000 บาทรวมแล้วเป็น 2,000 บาทส่วนเงื่อนไขในการพิจารณาต่างๆนะคะหลักเกณฑ์พิจารณาของคณะกรรมการของบริษัทมิสทีนนะคะ ซึ่งจะพิจารณามอบทุนให้สิทธิ์รับเงินครัวเรือนละ 1,000 บาทแล้วก็ถุงยังชีพอีก 1,000 บาทรวมเป็น 2,000 บาทนะคะให้สิทธิ์ในการรับทุน 1 ครัวเรือนต่อ 1 ทุนแล้วก็การพิจารณาของคณะกรรมการมูลนิธิถือเป็นที่สิ้นสุดค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ใครไม่ได้สิทธิ์วันที่ 19 นะคะไม่ต้องเสียใจแล้วก็อีกวันที่ 23 สิงหาคมในอีก 3,000 ทุนน่าจะเป็นเราละค่ะเอามาลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะตรวจสอบสิทธิ์ตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปนะว่าท่านได้สิทธิ์หรือไม่ได้สิทธิ์หลังจากนั้นเขาก็จะมีการส่ง SMS ยืนยันตัวตนมาตามหมายเลขเบอร์โทรศัพท์นะคะแล้วก็จะมีการส่งเงินโอนเงินเข้าบัญชีของท่านแล้วก็ส่งในส่วนของถุงยังชีพไปถึงบ้านทันทีเลยค่ะนี่คือความคืบหน้าล่าสุดหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคุณผู้ชมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ